สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่บึงสีไฟนะคะ วันนี้มีการจัดกิจกรรม โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม กิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ จังหวัดพิจิตรค่ะ
เข้าไปดูด้านในกัน
ด้านในก็จะมีเอ่อร้านค้าชุมชนแล้วก็การแสดงอะค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะคะ
เรือยาว
มีจระเข้พายเรือ
เรือยาวเท่มากเลยอะ
ฝีพายฝีพายกี่ฝีพายเนี่ย
กี่ฝีพายไม่รู้เนี่ย อืม นี่ก็มีเป็น ร้านค้าผ้าพื้นเมือง
ผ้าพื้นเมือง ผ้าสวยอ่ะ
นะ
อยากได้ <laughs> แสดงไม่รู้ว่าแสดงไปหรือยัง
อืม
โอ้ยวันนี้จระเข้แล้วสวยอ่ะ เขาประดับไฟเต็มตัวเลยอ่ะ
ต้องต้องมืดอีกนิดนึงนะ
อะไรนะ
รอให้มืดนิดนึง
ไม่รู้ไม่รู้นักแสดงแสดงไปหรือยังอะค่ะ
เดี๋ยวไปดูเวทีหน่อย
แต่บนเวทีนี่กำลังแสดงอยู่อันเนี้ยชัวร์กว่า
ดูเวทีเขาแสดงอะไรกัน
คุณชายมียำส้มโอกับยำชาละวันด้วยอ่ะ
ไหนอะ
เดี๋ยวค่อยเอามาดูก็ได้ไปการแสดงก่อนใช่
นี่เหรอ ยำ โอเค
อร่อยเคยชิมแล้วค่ะ มีการแสดงแต่ละพื้นที่ค่ะ ก่อนหน้านี้จบไปแล้วเป็นการแสดงของอะไรนะได้ยินแว่วๆเราเข้ามาไม่ทัน
ไม่ทันได้ฟังเลยอะ เรามาช้าเกินไป
ของตะพานหินหรือยังไงไม่แน่ใจค่ะ มาจากหลายพื้นที่หลายอำเภอค่ะ
เขามีแค่วันเดียวนะ วันนี้ถึง สี่โมงเย็นถึงสองทุ่ม
สองทุ่ม เรามาก็หกโมงแล้ว <laughs> เขาจะปิดงานแล้วมั้ง
พระองค์ท่านในหลวงเสด็จปลูกหนึ่งต้นราชินีปลูกหนึ่งต้น เราก็ช่วยกันดูแลรักษานะครับ ก็ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับผู้จัดงาน ทุกท่านขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการครับขอบคุณทางเทศบาลเมืองพิจิตรขอบคุณทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและขอบคุณทางสถาบันการศึกษาที่สนับสนุนการแสดงมาในวันนี้ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมขออนุญาตเปิดโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยว เชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรมกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ของจังหวัดพิจิตรประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครั้งที่สอง และดนตรีในสวนของเทศบาลเมืองพิจิตรณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือครับขอบคุณท่านธนิตภูผาวรครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานและกล่าวเปิดงานครับ
อันนี้การแสดงชุดอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะเราเพิ่งเข้ามา
เดี๋ยวพิธีกรก็ประกาศเดี๋ยวรอฟังว่าเป็นการแสดงอะไร จากที่ไหน ที่นี่เขาก็จะมีการจัดกิจกรรมอยู่เรื่อยๆอะค่ะ ต้องคอยติดตาม
ภาคกลางอ่อนหวานฉบับกุลสตรีไทย
เดี๋ยวดูการแสดงเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปดู ร้าน
ร้านขายของอ่ะ
โอท็อป แต่ละร้านว่าเขามีขายอะไรบ้างเนาะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดระบำสี่ภาคด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อระบำสี่ภาคครับ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูอันนู้นกัน
มุ่งหวังให้นักท่องเที่ยวประชาชน เยาวชนในท้องถิ่น ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมที่สร้างสรรค์ เป็นการพักผ่อนหย่อนใจ ผ่านการฟังในบรรยากาศของธรรมชาติที่รื่นรมย์ของสวนสมเด็จ
นี่นักแสดงนะครับ
พระศรีนครินทร์พิจิตรแห่งนี้ กระผม ขอขอบคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ในภาคส่วนภาคเอกชนและประชาชน
ได้อะไรอ่ะ อ๋อเม็ดบัว <laughs> เม็ดบัวของเม็ดบัวของฝากพิจิตร
ที่ให้เกียรติสนับสนุน และร่วมเป็นเกียรติแก่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์และกิจกรรมดีในสวน
อืม โอท็อปห้าดาวของพิจิตร
โดยร่วมแรงร่วมใจจัดกิจกรรมส่งเสริม
นี่ครับ
การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ด้วยการ
เป็นสินค้าโอท็อป
สวนอุทยานที่ว่า
เม็ดบัวนี่ครับ
สวนดนตรีท่ามกลางธรรมชาติร่วมกับกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์
สนับสนุนโดยเทศบาลเมืองพิจิตรครับ
ยำชาละวันเดินดง
ค่ะและชุดที่สองนะคะเรียนเชิญ
อ๋อเราเคยกินแล้วยำชาละวันเดินดงอ่ะ
เคยกินที่ไหนเคยกินแต่ยำส้มโอ
ท่านหัวหน้าฝ่ายของเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะท่านนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรค่ะท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองพิจิตร
เอาเหรอนี่เหรอ ยำส้มโอ ชาละวันเดินดงอ่ะเราเคยเคยกินอยู่
ท่านที่ปรึกษา ท่าน นายกเทศมนตรีเมืองพิจิตรค่ะ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะ
เอาชุดหนึ่งอ่ะ
ท่านปลัดเทศบาลเมืองพิจิตรค่ะ และหัวหน้าส่วนการงานของเทศบาลเมืองพิจิตรนะคะ เรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
อ๋ออ่ะ
ครับเรียนเชิญ
หน้าตาเขาใส่สี่สิบชนิดใช่ไหม
อ่าเป็นของเทศบาลเมืองพิจิตรก่อนแล้วกันนะคะ
อ๋อก็ยังได้อยู่ครับ
ชุดที่สองนะคะเทศบาลเมืองพิจิตร
น้ำยำน้ำเชื่อม
หมดพอดีเลยเนี่ยเหมาเลยอ่ะ
ท่านผู้บริหารเทศบาลเมืองพิจิตร
เหมา เหมาอะไรนะ
แบ่งแบ่งฝั่งกัน
ถ้วยสุดท้าย แฟนสวย
สนับสนุน Power Art นะครับของทุก
Power นะคะด้านหน้า
เรียบร้อยค่ะคุณชายเตรียมกลับบ้านค่ะ
ไม้ดอกไม้นะครับพิจิตร
ได้ของกินแล้วจ้ะ
แบบเป็นศิลปะ
ลวดลาย
มีอะไรบ้างของกินคุณชาย
ใช่ใช่
อันนี้ก็จะเป็น
จะมีลวดลายแบบต่างๆ
เม็ดบัวครับเป็น
หนึ่งเดียวในโลก
หนึ่ง
ใช่ค่ะ
เป็นฝีมือของเรา
ผลิตภัณฑ์ของพิจิตร
ของเราเองใช่
เอง
จะไม่มี
กับ
นี่ครับ
แบบซ้ำเลยค่ะ
กล้วยกล้วยอบค่ะ
ไปก็
แล้วก็กล้วยอบ
กล้วยอบแบบธรรมชาติค่ะ
อืมจ้ะ แล้วก็อันนี้ก็
แล้วก็
ผู้มีเกียรติทุกท่าน
ยำชาละวัน
ยำชาละวัน
ท่านนายกด้วยนะคะ
<laughs> พืชผักสมุนไพรกี่ชนิดนะเมื่อกี้
ทุกท่านพร้อมแล้วขอเสียงปรบ
เขาบอกสี่สิบชนิด
สี่สิบ
มือให้
ปกติ
ชนิด
กับการแสดงลีลาลีลาลาตินอเมริกันครับ
นะแต่ว่าที่หามาได้วันนี้ยี่สิบกว่าชนิด <laughs> จ้ะ
กินกับข้าวเกรียบค่ะเข้ากัน
เข้ากันดีไปกลับบ้านเถอะเรา
ไปค่ะ
จ้ะ บ๊ายบาย